7 ข้อดีของการเป็นคนนิ่งเงียบ 1. ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ เพราะคนที่มีลักษณะแบบนี้เขาจะเป็นคนที่เงียบและก็นิ่งเฉย เป็นคนที่ไม่พูดเยอะ ไม่โอ้อวดนั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงทำให้คนรอบข้างเดาใจเขาได้ยากมากว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นั่นเอง 2. กลายเป็นผู้ที่ถูกเกรงใจ เนื่องจากบุคคลในลักษณะที่นิ่งเงียบ เรียบเฉย คนรอบข้างจึงมีความรู้สึกเกรงใจเขา และก็ปฏิบัติกับเขาด้วยการเอาใจหรือว่าการดูแล take care มากกว่าคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบอื่นนั่นเองค่ะ 3. ไม่ตกเป็นเป้าของการถูกนินทา เนื่องจากคนที่มีบุคลิกนิ่งเงียบ เรียบเฉย มักจะไม่โอ้อวด และก็แสดงตัวที่โดดเด่นเกินไป จึงทำให้เพื่อนๆไม่เกิดความอิจฉาตาร้อนนั่นเอง ถึงแม้ว่าจะถูกพูดถึงนะคะ ก็มักจะถูกพูดถึงในด้านทั่วๆไป ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นด้านดีมากกว่าด้านลบนั่นเองค่ะ 4. มีสติมากกว่าเดิม เพราะความเงียบถือเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถช่วยให้คนเรามีสติในการจัดการกับปัญหาตรงหน้าได้ดีขึ้น อีกทั้งยังทำให้ดูเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากยิ่งขึ้น ถ้าเทียบกับคนที่มีบุคลิกแบบอื่นนั่นเองค่ะ 5. ซ่อนความรู้สึกได้ดีกว่า บางความรู้สึกเราก็ต้องยอมรับว่าไม่เหมาะที่จะแสดงออกไปตรงๆกับทุกคน ถ้าเราเทียบกับคนที่มีบุคลิกที่พูดจาโผงผางระงับอารมณ์ไม่อยู่ คนที่มีบุคลิกลักษณะนิ่งเงียบ เขาจะเก็บความรู้สึกได้ดีนั่นเองค่ะ 6. ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามายุ่ง อาจเป็นเพราะความที่มีบุคลิกนิ่งๆ และไม่ค่อยสุงสิงกับใคร มีส่วนทำให้คนรอบข้างไม่กล้าที่จะมาตีสนิทด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีที่จะช่วยตัดปัญหาและก็ความรำคาญใจที่จะอาจเกิดขึ้นจากคนได้เป็นอย่างดี เพราะว่ายิ่งมีคนเข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสร้างปัญหาและก็ความวุ่นวายในอนาคตเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ 7. ใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข คนประเภทนี้โดยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่คิดเล็กคิดน้อยหรือคิดมากกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เพราะความที่เป็นคนนิ่งเฉยให้กับทุกๆเรื่อง จึงมีส่วนช่วยลดความกังวลใจ และก็สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข มากกว่าผู้ที่ชอบเก็บเอาเรื่องราวต่างๆ มาคิดและก็มาบั่นทอนความรู้สึกของตนเองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวดีๆแบบนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไร ยังไงก็ฝากกดติดตามและก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ